ธนาคารกสิกรไทยมีความห่วงใยและพร้อมอยู่เคียงข้างลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา และอุทกภัยในภาคเหนือจึงออกมาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ดังนี้ มาตรการช่วยเหลือลูกค้าบุคคล 1. สินเชื่อบ้านกสิกรไทยพักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด 3 เดือน 2. สินเชื่อบ้านกู้เพิ่มได้เพื่อซ่อมแซมบ้าน อัตราดอกเบี้ย 0% 3 เดือนฟรีค่าประเมินหลักประกัน 3. บัตรเครดิตกสิกรไทย สินเชื่อเงินด่วน Express Loan และบัตรเงินด่วน Express Cash พักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด 3 เดือน 4. สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ปรับลดยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด 50%ระยะเวลา 3 เดือน และขยายระยะเวลาผ่อน 3 เดือน มาตรการช่วยเหลือลูกค้าธุรกิจ 1. วงเงินสินเชื่อเดิมพักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด 3 เดือน 2. สินเชื่อเพื่อซ่อมแซมสถานประกอบการ ระยะเวลากู้สูงสุด 5 ปีดอกเบี้ย 3.5%ใน 2 ปีแรก โดยให้พักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด 3 เดือน ลูกค้าสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ ลูกค้าบุคคลติดต่อที่ K Contact Center 02 888 8888 ลูกค้าธุรกิจติดต่อที่ผู้ดูแลความสัมพันธ์ลูกค้าหรือ KBIZ Contact Center 02 888 8822 ลูกค้าสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ติดต่อที่ Leasing Call Center 02 696 9999 จุด สินเชื่อบ้านกู้เพิ่มได้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 6%ถึง 7%ต่อปีสมมุติฐานการคำนวณมาจากอัตราดอกเบี้ย MRR ต่อปี โดยอัตราดอกเบี้ย MRR ณ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. ศาลา 2568 เท่ากับ 7.03%ต่อปีทั้งนี้ อัตราดอกเบี้ยลอยตัวสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ เดือนที่ 1-3 อัตราดอกเบี้ย 0%ต่อปี เดือนที่ 4-36 อัตราดอกเบี้ย 6.80%ต่อปีหลังจากนั้นคิดตามอัตราดอกเบี้ย MRR จนสิ้นสุดสัญญาอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกเท่ากับ 6.23%ต่อปีฟรีค่าประเมินหลักประกันมูลค่า 3,000 บาทเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ศึกษารายละเอียดการคำนวณข้อจำกัดเงื่อนไขเพิ่มเติมที่ K Contact Center 02 888 8888